คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาไปเจ๊เพราะว่าบ่ได้โกงได้นี่ยัดเยียด
ตายแล้วเนาะตื่นได้แล้วเนาะ
ถือไล่บ่ได้ได้ประกาศไปเลยว่าเขายัดเยียด
ถึกลา
ไปสิลาคนละประเลง
ให้ สองสามสี่ห้า
ยัดเยียดให้ตาย
เต่งสูงก่อน
น่าขึ้นมาสูงเลยเจวะเนี่ย
อยู่บ่วะ
เอาละ
ยังไงเนาะใส่ซี่บ่
เออ เริ่มสับสนแล้วเย่เย่วะเนี่ย
เริ่มสับสนแหละ
คอยบอกแล้วเจ้าไฮโลบริตายนาเดียวเด้
เต็งหา
หา
ดิ
หาสอง
พันเท่าไหร่บ่ หาพันเท่าไหร่ไป
เออหาสอง หาสองหาสาม
สูงหาพันหาพัน
สองสาม โอ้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 
บ่เอาอยู่เลยเด้ตานี่สี่บ่ให้อยู่แล้ว
บ่อยู่แล้วติ
อืม
เดี๋ยวว่าสิจัดนี่
จัดไหม
เดี๋ยวเราว่าเอาลงอีกคือแม่เงิน
ไม่ได้ละเอาไปเลยเขีย
หาสองหาสามเอาเต็งสองให้เอา
มีคนสูง
อืม
พันหนึ่ง
บ่บ่เต็งสอง หนึ่ง ตัวนี้บ่เอา สอง
เอาหาสองไปวะ
สาม
หาสองหาสามคนไปวะ
หกสี่สองตัวยาวนะคะ นี่เด้อสี่สองสามห้า
มาสี่สอง
สอง
สองห้า
อีหยังสี่เอียว 3,000
สี่เอียว
สี่เอี่ยว3,000นี่
ได้นั่นล่ะหาสอง
เออ
ได้แล้วว่ะ
หาเอียวยางละพันเออ
เออ จืดเลย
หาสองหาสามอย่างละพัน
เอา หกสี่สอง
หกสี่สอง
เอาตัวยาว
อืม โอเครู้เรื่อง
สี่สอง
อ๋อ เปิด
เปิดมา
ไม่มีดอกสี่
สี่แล้วเนาะ
หกสี่ว้า
หกสี่เอียว
กูบ่เป็น
สี่เอียวได้เจ3,000
อืมตายคุ้มบ่กู
หกสี่เอียว
ก็กระจายกันเนี่ย เต็งสูงไปใครอยากเต็งสูง
คอยนี่ละเต็งสูง
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
อืม โอเคได้
5,000
ยักษ์ตาใส่ละพื้นก็ได้5,000
หนึ่งสองสามสี่
เอาหกสี่สอง
ห้าอันนี้5,000ด้วยกัน
อืม
ไอ้ไม่จะลงใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงหา
ฮะลงหาเอ
ลงหา
5,000
อยางละ5,000
อืมยังหาพันของข่อยหาของเพิ่นหา
อ๋อ
แบ่งกันคนละหา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
อืมบัดนี้ก็สิจ่ายเพิ่น15,000สามใบ18,000ทั้งทุน
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 18รวมทุน
เอาเบิ้ง
อยู่บ่
อยู่หันได้สามอัน
อยู่บ่
มันมาสิกิ่งออกจากซีมันก็กลับขึ้นมาดังแก๊กโลด <laughs> ซีอยู่คือเก่าอีก
เลี้ยววับมาเด้
เออ แล้วจะพลิกไปละซีกลับขึ้นมาอีกคือเก่า
ไป เสร็จยังคะ
ใส่จังสี่เดี๋ยววะ
หาสูงบ่
เออ
หาสูง
แล้วแต่สิมัก
เออฮะ
เอา
มักใดก็ลงเอา
หาสูงก็ไป
ห้าใบ
อืม
เอามาเต็งตามเด้อ
โอเครู้เรื่องเต็งต่ำ
ห้าใบ
เต็งสี่ดีกว่า
เอาเอา
เอาน้ำมาใส่อีก
ใส่ได
เอามากันไปสองตำ
สองต่ำ
เดี๋ยวมาเด้อ ผมไปจื้อได้ป่ะ
จื้อเอง
ออกสี่สองเอียวโอ้สี่สองเอียวนี่ได้กินได้หาสามเท่านั้นแหละ
หกสอง
นั่น
เรียบร้อยถึกตัวกันอีหลีว่ะโอ้
มันมีสี่
ออกวานบ่มีสี
หกสอง
หกบ่สูง
โอ้โหจะตกกัน
ถึกตัวกันเอเจเพิ่น
สองตามเพิ่น
เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
3,000 พอได้ซื้อขนมดีดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
เอาไปไว้ได้บอกเอาก่อนเลย
ติดตกกันตัวเองว่าเจ๊ หกสอง
เอาเบิ้ง
เฮ้ย
ยังโหอยู่อันออกยัง
เด้อสี่
บ่มีสี่ว่าซั่น
ยังหูยังหูก็บ่ได้แท้ มีสามเด็ด
มีสามมีหกได้ผู้บ่
น่ะ
เอียว
เออออกตัวเก้าอีกล่ะสองตารวดไหม
โอ้
ก็สิแต่งสามให้แล้วแต่สิแม่นี่
ออกสามสามสองสองตาล่ะ
ยามเจ้าสิได้ยินเจ้าก็เปิดซะละให้เปิด
บ่มันออกสองตารวดเลย ออกแต่ตัวเก่า
เจ้าก็เคยสั่นมาสิตลอดละหกสี่เอียวหกสี่เอียวหั่น
อ๋อ
เต่งนี่ล่ะ
บานเลย
โอ้ย ขอแต่ว่า
ค่อยเปิดให้เบิ่งปุ๊บนี่เต็งปั๊บโลด
บ่ ข่อยยังมั่นใจอยู่
มันเป็นแบบไม่เบื่อไม่เมากันได้กับพระเอก
เออ ค่อยสิลัก
5,000นะเจ๊
ห้ามพิง
ค่อยสิเขย่า แล้วก็เปิดให้เพิ่นเห็นแล้วค่อยจั่งสิเขย่าหนี
มีความสิลงมาก่อนเวลา อ๋อนั่นแหละข่อยมากที่สุดเลย
มาที่เซิร์ชแล้วเว้ยเจ๊ มันยังพลิกบับมาเนาะ
กันไว้กันเป่งสี่
เอา
มาบัดนี้
โอ้ฮะ
เอามาเบิดค่ะ
เอาตาสามของเจ๊ขึ้นไปเลย
เบิดนี่มา
จักใบค่ะย่างละจักใบข้างนอก
สาม สอง
เออมาเบิดค่ะ
สามกับสอง
สองอันมา
เบ้ามาโลดไปใส่อันนั้นจะไม่ได้หยิบไป
บ่ตัวนี้มัน
อันนี้สามใบ หกสองสองใบ
ก็จะมาใส่ตัวนี้
ใช่ใช่
665 มันสิออก
นี่ก็จะมาใส่สี
อ๋อ
เอียงหั่นนะ
อืม
สองต่ำบ่
อันนี้ เอามาพาแดงเด้อค่ะ
ผ้าแรงผ้าแรง
เอาสี่เอาอยู่
ตัวไอ้ติงดิ
เต็งตำ
เอาบ่เนี่ย
สี่เอาบ่เนี่ย
สี่บ่เอา
สีบอกเลยเนาะพาแดงสีตาสี
สี่บ่เอาเต็งหากับเต็งหกมาเต็งต่ำ
อันนั้นผ้าแดง
โอเครู้เรื่องเอาเปิด
ผ้าแรงผ้าแรง
เปิ
หกกับหามาก่อนเลย
ด
หกเอียว
น่ะ
หกสามเอียว
ได้ผ้าแดงน้อยหนึ่ง
สามเจ๋แล้ว
อันนี้
หกเอียวสามใบ
สามกับตัวนี้
อันนี้กิน
สองบ่มีว่ะ
อันนี้เต็งต่ำ
เอาติ่งสามขึ้นไป
อันนี้เต็งต่ำ
หกเลยครับ
เออเพิ่นยาก
โอ้
หกแล้วคืนให้คือเก่า
นี่ดิหกเอียวนี่
หกเอียวสามพัน
หกเดียวก็เสียอีก
สามใบหนึ่งสองสาม
เออเป็นยังเนี่ยไปนะแม่นี่
อย่างละสามใบแล้วนี่
เออ
อย่างละสาม
เออ
ผ้าแดงเนาะ
เออ
ผ้าแดงอันนี้ค่อยกินนะ
เออกิน
อันนี้กินนะอันนี้กินนะ
นี่ก็กินนี่ก็กิน โอเคพอจ่ายก็อยู่ออกมา
เจ๊ให้กันได้ของขอยของเจ้าเจ้าเอาหกลงมา
โอเค นั่นเลยมันพอได้
หนึ่ง
บ่
หาอยู่
สองสามสี่ห้าหกเอา
ได้เสีย
หกเดียวจักใบ
สาม
หนึ่งสองสามนี่ใบหนึ่ง หนึ่งสองสามนี่สองใบ นี่พัดอีก600หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา
ไม่ฟังสิ 6,000กับว่า600
เออ6,000โอ้ข่อยตาลายแล้วข่อยเห็นแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยแล้ววันนี้
เลขศูนย์มันหายไปหลาย
ไม่เอาวันนี้มาฟัง
คน
เออ
โพด
แพ้เขาคือกันน่ะล่ะ
ว่า
ห้า
เลขศูนย์หายนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเด้600
5,000
เออ
กับ 6,000เลย
เออ
ฟังไหม
600ว่าซั่นอ่ะ
แพ้เขาคือกันน่ะล่ะ
เป่าผิดเอาอันนี้หก
ยังโห
ห้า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 
มันหาใบได้นี่ หาใบมันก็ต้อง10,000
5,000 5,000ก็หกใบนี่ดิ นี่ดิ
อืม
อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้าดิ
เต่งบ่นี่
เต็ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ นี่สี่
สี่ใบก็ 4,000
อืมอืม หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
อืม18,000อีกพัน
18,000อีกแล้ววันนี้ก็18,000 ยักษ์ตัวถึงเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปกันเลย ก็เลยฮักเขา
แต่ก็มันพอได้กินอยู่หรอก
ฮักเขา
เอาเบิ่ง
ตอนเจ้าบ่ฮัก
คือบ่ตีเนาะ
มันเสียงดังเลยมันฟังได้เรื่อง
ถือใจนะ
อืม จักแซ่บบ่ล่ะ
สักแซ่
สีมันสิไปใส่
สักแซ่
เอาละบ่
อืม
กัน
ลงทุน4,000เดี๋ยวสิอยากอ่ะ
เห็นแล้ว
เนี่ยหาเงินโคตรสิยาก
เดี๋ยว
แนวโคตรสิลงกับว่าเนี่ย
อืม
6 3 1 2 3ก็เป็น6 3ในเทียมันขึ้นมา
แม่นไป
หกเอี่ยว
อืม
เต็งไปเลย
เต็งหกเนี่ย
อืม
เอา6,000เอาเต็งหกเจียวบ่เจ๊
เอา
เนี่ย
เอา6,000จะได้บ่ต้องยื้อมันสิอ้ออ้อเอาละค่อย
เต็งหก นึกว่าเต็งต่ำอีหยังนี่63
มันก็อยู่ในหมวด1 2 3คือเก่า
63กับ662อ่ะเอามาใส่ตามสามมือเด้อ
อืม
เจ๊เจ๊เอาแตะหกลงมาแม่นบ่
หกหกสอง
อืม
หกแล้ว
ตามสาม
เอาอันนี้ปีนลงมานี่
เก็บเป็นยักษ์ขึ้นมาเนาะ
มันสี่
คิดถึงแล้วปะเนี่ย
อันนี้กินนั่น
เออ
เอา
กิน
อันนี้กินอันนี้62กับ63ใส่ยังก่อน
ตามสาม
ใส่ตามสาม
อืม
เงี้ยสัก
อันนี้กิน
อืมนี่ก็กินไม่ได้เอา
หกเอียว มันถึก
บอก
ถึกเหรอ
1,000มันน่ะ
อันเดียวไปเลย
พันเดียว
ไปเลยเดี๋ยวเลย
เก็บเป็นคนดึงขึ้นมาจำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่นเห็นบ่ ซุ่มนางขาเอาสิอยากเห็นที่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หา
5,000
15,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 สองสามสี่ห้า
โอเค
ง่อย ได้เปลี่ยนลูกแล้วเว้ย
ค่ะ
ไฮโลเอียงคือเขย่าไป
ถ้ากระแปงน้ำมันนะไม่ได้กิน
ถ้าแปลงแต่งหน้าให้เขาเนี่ย
เขย่า บ่มักบ่มักท่ามีแต่มักขัด
มันเหนียวเนาะ
ของข่อยแผนกขัด
มันบ่ ข่อยคัดคือมันบ่ไป
ขัดสีสวีวัน ขัดอย่างเดียว อืม มาบาน เปลี่ยนลูกกันเด้อ เบิ่งเด้อ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า เรียกลูกดิ
อืม
ลูกสีหยัง
สีขาว
ลูกสีขาว
สีขาวเต็งหก
โอ้ย
มันคือเล่นจังซี่เนาะเจ๊บัดนี้
เล่นหาดิเอามาหกมาใส่หาให้ใส่ตำให้นะ ใส่ตำเออ อันนี้สิเต็งหา ย่างอันนี้
สี่สอง
สองสี่อันนั้นย่างสี่ยาว
สี่สอง
อืม
บ่หรอกมันสิตำ
มันคือต่ำ
มักต่ำก็ลงมาต่ำตัวเอามาลงต่ำ
เห็นไหม
อ้าวหกจากสามก้อนมึงเลย
ลงเลยดิ
นาสิกว้างดี
โอ้
เฮ้
ยแต่จะเต็งหา
เนี่ย
ยเจ็ดเจ็ด6,000เลย
มันสิต่ำมา
6,000ขาดทุน2,000ทีละ
เออ
เต็งตำมันได้ของก็ได้เนาะ เห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำเด็ก
หกพัน
หก 6,000เด้อ
เออ
6,000
มันสูงติจ้ะ
เมียน
อุ้ยเจ้านับเบิ่งจังไหนเนี่ย
สู้บักคักเลย
บ่ทันได้เบิ่ง
แล้วมันลำบือปือ
โอ้ยไฮโลออกหกหาสองว่าต่ำก็โพดอะเด้อหนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งแถม ข่อยง่วงนอนนอนมันเลิกล่ะ
สี่ห้าเอา 5,000
เด็กยังไงแก่งจางตางอยู่เปิดไฟ
โอ้โอ้ มีตัวมันมีแต่ของเด่นทับไว้จนบรำคาญ
เอาเบิ่ง
เบิ่งเนี่ย6 4 3มันเดี๋ยวมันถั่ว
อืม
เอาไปยัง
ลงเลย
ไปทิ้งบ่
ลงแล้วก็เปิดเอารถ
เออเดี๋ยวว่าฟังนะ
ตรวจได้จังหวัดอะ
ตรวจได้6,000
บ่อัน
ตรวจ6,000บ่อ่านจังไดบ่อ่านย้ำตามากข่อยก็เซ็ตตัว
643เนี่ยรถยาว
ไงเงือบแล้ววะติ
พอ
643
สี่
ปาด644
644
สี่สองดอก
นั่นหกแม่นบ่
หมื่นหนึ่ง
มีหก
ไปถือบ่หก
ถูกตอนไหนเนี่ย
ถือจ้า
นี่ 643
เราบริการของแกเถอะ
5,000 1 2 3 4 5ไป
เนี่ย
643 1 2 3 4 5โอ้ยลูกน้องโทรตามงานอีกแล้วข่อยเบิ่งทรงละ1 2 3 4 5
โทรมาดีเถอะ
หมื่นหนึ่ง
10,000เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000ขาดอีก10,000ว้ายกำลังเสียเงินอยู่คือโตตามเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ
โทรดีเถอะเนาะ
โอเค
20,000
ผมไปส่งไปเนาะ
ฮะบ่
ฟังคักๆก่อน
ฟังก็คักกัน
เอาเบิ้ง
เบิ่งคักๆก่อน
เมื่อกี้มันห้องหยัง
446
จงหามาเลยจงหาคือซื้อมาเบิด
ดับไฟแล้วเจ๊
อืม
เก็บขิงเด้หวานเจ้า
อันนี้ 6,000
อืมมา
เอา
อืม
3,000
อืม แค่นี้
เอา
ไหนขวดรถ
สี
นั่น่ เห็นบ่
ง่ายเพิ่นเอามาเซตัวถือตัวนี้
ถึงสี่ 6,000
อืม
โอ้ถือเบิดได้ตัวนี้
ก็ถือผู้เดียวก็จน
โอ้ยบอลจับแล้วข่อยนะ
ของข่อยตัวน่ะ42
อืม
สองดอก1 2 3 4 5 5,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา
อืม
5,000อันนี้
เต็งสองเห็นบ่
1 2 3
เอาลงมาขาครับเนาะ
โอ
อืม้
1 2 3 4 5 6ไป อันนี้5,000 1 2 3 4 5เอา1 2 3 4 5 6 6,000 1 2 3 4
6,000อาแท็กซี่ไป
ห้าหก
5 6เอา
เป๊ะเลย
3,000
นี่เลย3,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ห้าเอา
เจสี่ข่อย6,000
เจ๊จะ6,000อีกดิ
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
อย่านิ่งเซ
ลืมได้
เอาเบิ้ง
ลืมแล้วจ้ะ
ถือปุ๊บก็ลืมปั๊บเนาะ
เนี่ยอย่างนอกไปเปงเลงกันสันเนาะ
ยังนอกบ้าน
ปงลงเปงเลง
เอาอะไรดี
อย่างวะ สามสี่นั่นได้ออกวะ643บ่
เอ้ย หกสูง
เก็บตรงนี้
เอามาในของเจ้า ของติ๊ก พอ
จริงซี่น่ะ
เต็งสี่เนาะ เต็งสี่เต็งหกมาเต็งต่ำ
อืม
บัดนี้หกสี่หกสูงใส่ยาวต่ำ
อืมโอเครู้เรื่อง
แค่นี้ มาใส่
นี่ใส่เอียวตำเนาะ
เสีย เต็งตาม
อันนี้ก็ซ้ำบ่ได้อย่างนี้
ก็ซ้ำบ่ได้จ่ายเขาโดน
เอาเดี๋ยวเอาไว้ให้ข้าเจ้าซะนี่
ขึ้นได้ขึ้นหก
ซ้ำบ่ได้ตัวนี้
หกข่อยอ่ะ
หกซ้ำบ่ได้
กินได้นี่ กิน
ไปเบิด
กิน ตำสองเท่าไหร่
ตำสอง3,000
3,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ 6,000เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
เอาไปดูของเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า 5,000เนาะ สาม ห้า
เอาไป เบิดอ่ะ
หอยไฮโลบ่มีสูงตัวนี้
บ่ได้แต่หกสูง
หกยังบ่สูงอยู่เอ้า
หกยังบ่สูงอยู่ เอาเบิ่งนะ
หกยังผสม หกหกสอง
เต็งหกอีก
เต็งหกอีกใหญ่น้ำหกสิ
ลูกขยันลูกขยัน
เต็งหกมาเต็งสี่เนี่ย
หกสาม
ก็นั่นแหละ จับกินดี
หกสอง เต็งต่ำ
เนี่ยหกสาม
พากันลงมาต่ำเบิดแล้วบัด
ตำเบิดเลย
ไฮโลมันบ่มีสูงเนาะ
ให้โลมีสูง
อย่าบอกเด้อเอาสูง
เออ
หกอีก
มากินนะ
บ่มีหก
หกอีดี
ไฮโลบ่มีสูง
หก หกสามอีเจหกสาม
หกสามใบ
หกสามหนึ่งใบ
สอง
กิน
เต็งหก
ใบเดียว
มาเด้อ
กินมาลด
เต็งหก
เต็งหก 5,000
ออกจังสิ ออกจังสิก็กินเบิดตัว
กินเบิด
จะสี่ก็กินดาบ
ให้ได้นำแม่
หกสาม5,000เนาะเอ้ยหกสูง
สิมีได้เสียข่อยไปคือสิมีจ่ายซุมเจ้าอ่ะ
หกซื่อๆ
หกซื้อ5,000หกสามอีก1,000
5,000 หกสามพันหนึ่ง
แม่น
หกสามพันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถูกต้อง
ถูกไหม ถูกตก
ใจอย่างเนี้ย
จ่ายเต็งหกไปซื้อ
เต็งหกกับหกสาม
เต็งหกกับหกสามเลย
หกสามเท่าไหร่
บ่ได้
1,000
1,000
1,000ได้1,200อันนี้เท่าไหร่
1,100เดี๋ยว6,000หนึ่งตัว1,100เดี๋ยว1,200เลย
1,000ก็ได้6,000ทั้งทุนมัน
อ๋อ
อันนั้นก็
โอ้คอยกับเบอร์ละ
เปลี่ยนกันเด้เป็นสองคนไหลหาดกันเด้นี่
5,000 อันนั้น 5,000 ก็ได้ 10,000
เอาเบอร์ 10,000 คอยกับเบอร์ละตอนนี้
1,100เดี๋ยว1,200
เมื่อนอนดอกเป็นทรงนี่
เมื่อนอนเลย
เดือกแล้วเมียนอนเลย
เออ
เจ้ายิบหกขอยอีกวะนี่ขอยสิลงหกนี่
บ่แล้ว นี่หกนี่
ความจำไปพ่อๆกันละ
เต็งหก6,000นี่เอา
เบอร์ละ
643เห็นไหม ได้สูงเบอร์
อืม นี่แหละอยากเล่นว่านอนหลับปานใดโทรตามกันมา
มานี่
เบอร์เลยสมองว่าอันนี้สมองว่าทำงานแต่ติดเชื้อนำกัน
เอามานี่อีกค่ะ เอาไปพูดดิ6 4เอามันเต็มเปะไปเลย ไปเปิดเปิดพอละ
เปิดเลย
บอกแล้ว
บ่เต็งดอกหก
หกเอียงก่อนเนี่ยหกสี่สาม
เป็นจังไดสี่สามเสือให้เจน่ะ
เต็งสี่สองอัน ได้เต็งสี่ทน
กินไปคิดทางละเจ้าหกหาหกสี่หก อันว่าใส่นี่มันได้เงิน
อืม
เนี่ย
ใส่แล้วหา1,100เพิ่นทกออก
อืม
6,000เนาะ
อืม
643มาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ
อืม อืม
สองใบเนาะ
สองใบ
แต่มันได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กินผิดทางแล้ว
เป็นผิดทาง
เก้าสิบอ่ะ
เพิ่นเอาใส่แล้วเพิ่นทกออก
เป็นผิดข้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ของเจ้าบ่ ทำของเจ้าของข่อยเป็นหยังดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พวกขายไว้ตาลไม่คือสี่สองก่อย
โอเค มีแต่หกกับหก